สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เราก็มารีวิวป่ายูคาของเรานะคะ ป่ายูคาของเรานี่ก็เป็นป่าที่ยูคาก็โตแล้ว และก็กว้างมากเลย เป็นป่าที่เกิดเห็ดขม หรือว่าเห็ดยูคา หรือว่าเห็ดห้านาทีนะคะ แต่มีอยู่ว่าเจ้าของป่ายูคาก็อยากป่าของเราเป็นป่าเห็ดชุมชนคนละแวกนี้ ผ่านไปผ่านมาก็จะได้แวะเก็บเห็ดได้อะค่ะ แต่มีอยู่เรื่องหนึ่งคือว่ามีคนนำขยะมาทิ้ง ในป่ายูคาของเรานี่นะคะ ก็ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น แต่ว่า เมื่อป่ายูคาของเราเป็นป่าเห็ดชุมชนคนละแวกนี้แล้ว แต่ก็มีคนมาทิ้งขยะ ก็เลยอยากขอความร่วมมือ จากผู้ที่เคยมาเก็บเห็ด หรือผู้ที่เก็บเห็ด หรือผู้ที่ผ่านไปผ่านมา เห็นใครนำขยะมาทิ้ง
นางหาวไฮเหรอ
ถ่ายรูป อัดคลิปวิดีโอ ส่งให้เราด้วยนะคะ เราจะมีรางวัลให้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย